ร้อนเลย บินด้วยความแรงสูง
แบตร้อนเนี่ย
ร้อนนิดๆมันไม่เหมือนฮอซอฮอมันต้องหมุนตลอดเวลาไอ้นี่ มันจะประหยัดไง ก็แบตก้อนแค่นี้มันบินได้เป็น20 นาทีเลย
โอ้ยดูกระรอกมันไล่กันเนี่ยกระรอกมันไล่กันเนี่ยเนี่ยเนี่ยกระรอกมันไล่กัน
<laughs>
เออหาง
โอ้โอ้เอาเอาเอา
โอ้โอ้ หางมันสีอ่อนนะเดี๋ยวนะ อะไรนะอะไรมันยังไม่เลิกไล่กันเลยนะ
อันนี้แรงเนี่ย
เปลี่ยนก้อนใหม่ก็
ไม่แต่มันไม่มีแรงเลยนะ ก้อนนี้ไม่ดีแบบนี้
<laughs> เดี๋ยวบอกไม่มีแรงไม่มีแรงบินอีก3 นาที
เรือบินไม่เคยยอมขึ้นไม่เหมือนก้อนแรกเลย มันเก่งนะเนี่ยมันไปไกลขนาดนี้ พ้นไหมเนี่ยพ้นไหมเนี่ยเอา
<laughs> ยังไล่ไล่กันอยู่เลยกระรอก
เออ
อันนี้หาง
หางมันสีมันแปลกนะ
เป็นแบบ หางสีขาว โอ้ย
พ้นแน่เลยเว้ย
โอ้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 
โอ้โหผ่านมาได้เว้ย
ไม่มันเหมือนแฝดเลยนะมันเหมือนคู่แฝด
<laughs> ใช่ หางขาวเหมือนกันเลย
เออเหมือนแฝดเลย
โอ้ย
โอ้โหกลับตัวนี่อย่างกับ
เหนื่อย
รถเก๋งกลับรถนะ
โอ้มันมีกระโดดข้ามกิ่งได้เลย กระโดดข้ามกิ่งตัวมันเบามากเลย โอ้ย มันมาเล่นกายกรรมโชว์
อยู่ที่บ้านทำไงวะอยู่ที่บ้านทำไมทำได้วะ
มาไม่ถึง ไม่ไป แม่ไม่ตรงเลยมันเลี้ยวมันเอง
อ๋อจะให้ชนเมียใช่ไหมล่ะ
<laughs>
มีรังสี
จะทำร้ายเมียเลย
ไม่จะทักทายจะทักทาย
มีเขาเรียกว่ามีอะไรนะ
ฮะ
ม
วัตถุประสงค์
ปองร้าย
มีกาดคุ้มครองอยู่ มีกาดพลังอะไรนะ
เนี่ย พอซื้อรุ่นใหม่มานะถ้าเป็นอย่างนี้นะไม่ซื้อเลย มันเป๋ง่ายไงอย่างเงี้ยมัน
อ๋อ
อันนี้มันเส้นเดียว
ล้อเหรอ แล้วหาล้อไง รุ่นต้องล้อใหญ่กว่านี้เหรอ
ก็รุ่นที่ซื้อใหม่เนี่ยมันจะบังคับล้อตรงนี้ได้ไง
อ๋อ
มันจะเลี้ยวตามแผนหางนะมันจะเลี้ยวได้ง่ายๆ ไอ้นี่มันเลี้ยวด้วย ไอ้ หางเสือเนี่ย มันเลยไม่เคยไปตามเรื่องเลยมันตามล้อไง มันตามล้อแล้วมันฝืนปุ๊บมันก็ไม่ไป
มันเบาด้วยนะ มันเบาด้วยนะ
ต้องตั้งศูนย์มัน เห็นไหมเลี้ยวซ้ายไปอีกแล้ว
น้ำหนักมันเอียงนี่หางมันเอียง
หางเอียงใช่ป่ะ
มันเอียงสูงต่ำนะไม่ใช่ซ้ายขวานะ
อย่างเงี้ย
เออ
เนี่ยมันไม่ดีมันงอกแงกงอกแงก พออย่างงี้ปุ๊บมันก็ส่งผลให้บินไม่ตรงขึ้นจากพื้นยาก ถ้าลำใหม่เนี่ยจะขึ้นจากพื้นง่ายเลยเพราะมันกำลังเยอะ
โอ้ยแมงวี
เนี่ยไม่ไปไม่ขึ้น
เนี่ยมันเอียง เอียงอย่างนี้
มีหางเสือช่วย <laughs> มีหางเสือช่วย
โอ้โหมีเอียงด้วยเอียง
<laughs> อ๋อต้องหางเสือช่วยตรงนี้ไว้ลองดูใหม่ดิจะขึ้นไหม ว่ามันติดเลี้ยวขวาเราต้องเอียงซ้ายไว้ ความเร็วไม่ถึงก็ไม่ได้อีกโอ้โห ขึ้นไม่ได้ไม่มีแรง
เอาบินมานี่หน่อยดิเอาบินมาหานอมหน่อย ไม่ใช่เอาบินเอาวิ่งล้อมา
วิ่งให้มาอยู่ในกล้องน่ะ
เออ <laughs> มันเหมือน พื้นมันไม่เรียบไงเวลาบังคับไปแล้วมันก็ออกซ้ายมั่งออกขวามั่ง
เออมันโดนไอ้พวกนี้สะดุดนะ ไม่แล้วมันเบาอ่ะตัวมันเบาด้วย
ไม่ไปเลย มันต้องยาวกว่านี้หน่อยนึง
ก็คือ
ตั้งลำตรงๆ ตัวนี้เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ดีค่ะ
อ่า <laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> เลยไปเลย สวัสดีครับพี่ ไปแล้วครับซอ
เปิด
ไป
ไปแล้วเฮีย
เปิดประเทศแล้วไปเที่ยวต่างประเทศต่อไหม
แล้วเหรอ
<laughs>
ไอ้ตอนนั้นไปยูเครนหรือเปล่าตอนที่ไปรัสเซีย
<laughs>
ไม่ได้ไปฮะไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปค่ะ
มัน
ไปแค่รัสเซีย
แต่ยูเครนจริงๆมันสวยเนาะ
ฮะ
สวย
โอ้โดนทำลายซะ เสียดาย
อืม
อืม
ส่วนเดียวค่ะ ส่วนมากก็จะโจมตีพวกไอ้อะไรพลังงาน
แต่
สถานที่สวยๆก็ไม่ได้โจมตี
แต่มันพังไปด้วย
แต่ธรรมชาติก็ยังอยู่ฮะธรรมชาติก็ไม่ได้โจมตีธรรมชาติ
<laughs> ใช่
ส่วนมากผมไปเที่ยวก็ผมชอบธรรมชาติอะ
อืม
แบบไปอเมริกานะเขาหลานสาวอยู่ที่นู่นเนี่ยสองคนน่ะชวนให้ไปชวนให้ไปผม
โอ้
ไม่อยากไปอ่ะ
มันนั่งเครื่องนานจังเลย
ก็ไปดูแกรนด์แคนยอน
ฮะ เออก็มีงั้นน่ะมีแค่นั้นเอง
ไม่แต่อเมริกามันไปมันต้อง คือข้างใน
ต้อง 10 กว่าวันอ่ะครึ่งเดือนอ่ะ
เออ ข้าง
พี่
ใช่แต่
ในมันกว้างไง
อย่างน้อยครึ่งวัน
คนก็ไปเที่ยวนะถ้าจะเที่ยวเนี่ยต้องเป็นเดือนเลยอ่ะเพราะว่ามันต้องขับรถไปมันไกลมากแต่ละรัฐ
เป็นเดือนเลยถ้าเที่ยวจริงๆนะฮะ
มัน
ใช่
กว้างมากอ่ะ
เอ้ยตอนนี้ทัวร์เปิดแล้วอะไรนะที่อยู่ใกล้ๆรัสเซียประเทศอะไรนะที่เขาไปกันสวยๆไม่ใช่ตุรกีไม่ใช่อีกอันนึงอ่ะ
ตุรกีเหรอ จอร์แดนเอ้ยไม่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่อะไรวะนี่ไงติดอยู่ที่ปาก
ติดกับ ติดกับนี่แหละติดกับไอ้อะไรจอร์เจีย
จอร์เจียใช่
จอร์เจียติดกับไอ้
จอร์เจียคืออีกหนึ่งจุดหมายที่เราจะต้องไป เฮ้ยอีกที่หนึ่งนะ
พวก
ไม่ใช่จอร์เจียนะอีกที่หนึ่ง
ไปได้ละตูนไป
ไปโอเคจบ
38ละ
วันนี้ไม่เจอดำดี